ความคิดของจักรพรรดิบทเรียนชีวิตและอำนาจจากนโปเลียน คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับความรักและชีวิต 1. เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว ให้ยึดมั่นกับสิ่งนั้น ไม่มีคำว่า ถ้าหรือแต่อีกต่อไป 2. ด้วยความกล้า เราสามารถทำสิ่งใดก็ได้ แต่ไม่ใช่ทำทุกอย่าง 3. ฉันมีคำแนะนำเพียงข้อเดียวสำหรับคุณ จงเป็นเจ้านาย 4. จนกว่าคุณจะกางปีก คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า คุณสามารถบินได้ไกลแค่ไหน 5. คนที่แท้จริงไม่เกลียดใคร 6. ความร่ำรวยมิได้อยู่ที่การมีสมบัติ แต่อยู่ที่การใช้มัน 7. ความแคลงแคลงใจเป็นคุณธรรมทั้งในประวัติศาสตร์และในปรัชญา 8. ชาวฝรั่งเศสบ่นเรื่องทุกอย่างและตลอดเวลา 9. เพื่อนควรได้รับการปฏิบัติราวกับว่า วันหนึ่งพวกเขาอาจเป็นศัตรูกัน 10. ผู้ชายจะพิจารณาเฉพาะความต้องการของตัวเองเท่านั้น ไม่เคยคำนึงถึงความสามารถเลย 11. คำว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นคำที่พบได้ในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้น 12. ผู้ชายจะถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยเพียง2ประการเท่านั้นคือ ความกลัวและผลประโยชน์ส่วนตัว 13. ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่คือความปรารถนาอันแรงกล้าของบุคคลผู้เปี่ยมอุดมด้วยคุณธรรม ผู้ที่มีความปรารถนาอันแรงกล้านี้ อาจกระทำอันดีงามหรือความชั่วร้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับหลักการที่ชี้นำพวกเขา 14. หากคุณต้องการให้สิ่งใดทำได้ดี จงทำมันด้วยตัวเอง 15. ความกล้าหาญก็เหมือนกับความรัก ต้องมีความหวังจึงจะบำรุงเลี้ยงได้ 16. การรักษาที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายคือจิตใจที่สงบ คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับการเป็นผู้นำและอำนาจ ในบรรดาตำแหน่งอื่นๆ นโปเลียนเป็นกงสุลคนแรกของสาธารณรัฐฝรั่งเศส พศ 2349 ถึง 2404 และจักรพรรดิของฝรั่งเศส พศ 2407 ถึง 2417 และต่อมาในปี พศ 2418 17. ความทะเยอทะยานไม่เคยเร่งรีบมากกว่าฉันมาก่อน มันเพียงแค่ก้าวตามสถานการณ์ และวิธีคิดโดยทั่วไปของฉัน 18. ฉันเป็นผู้สืบทอดไม่ใช่ของหลุยที่ 16 แต่ของชาโลมัน 19. คุณจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยการท้าทายการพ่ายแพ้ และเปลี่ยนการสูญเสียและความล้มเหลวให้กลายเป็นความสำเร็จ 20. การปฏิวัติคือความคิดที่ได้ผลสุดยอดแล้ว 21. กองทัพคือเกียรติยศที่แท้จริงของประเทศเรา ข้าพเจ้าปรารถนาให้เถ้ากระดูกของข้าพเจ้า ได้สถิตอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแซน ท่ามกลางชาวฝรั่งเศสที่ข้าพเจ้ารักยิ่ง นโปเลียนถูกฝังอยู่ที่ Hotel des Invalides ไม่ไกลจากแม่น้ำแซน 22 เคารพภาระ 23 หลักฐานที่ยิ่งใหญ่ของความบ้าคลั่งคือ ความไม่สมดุลระหว่างการออกแบบของบุคคลกับวิธีการของบุคคล 24 เปิดทางให้พรสวรรค์เข้ามา 25 การกระทำของตำรวจคือการลงโทษให้น้อยลง และลงโทษให้รุนแรงมากขึ้น 26 ประวัติศาสตร์คือเวอร์ชั่นของเหตุการณ์ในอดีต ที่ผู้คนตัดสินใจตกลงตัน 27 ในทางการเมืองความโง่เขลาไม่ใช่อุปสรรค 28 หนังสือพิมพ์ 4 ฉบับที่เป็นศัตรูน่ากลัวยิ่งกว่าปลายปืน 1,000 ด้าม 29 ผู้นำคือพ่อค้าแห่งความหวัง 30 ฉันไม่สามารถเชื่อฟังต่อไปได้ ฉันได้ลิ้มรสคำสั่งแล้ว และฉันไม่สามารถละทิ้งมันได้ 31 คนที่ควรกลัวไม่ใช่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณและขี้ขลาดเกินไปที่จะบอกคุณให้รู้ 32 ความสามารถไม่มีความหมายอะไรเลยหากปราศจากโอกาส 33 มีเพียงสองพลังเท่านั้นที่สามารถเชื่อมโยงมนุษย์ได้ คือ ความกลัวและผลประโยชน์ส่วนตัว 34 ไม่มีสิ่งใดยากและมีค่ามากกว่าความสามารถในการตัดสินใจ 35 ใช้เวลาไตร่ตรอง แต่เมื่อถึงเวลาต้องลงมือทำให้หยุดคิดและลงมือทำ 36 ในทางการเมือง อย่าถอย อย่าถอยกลับ อย่ายอมรับความผิดพลาด 37 อำนาจคือนายของฉัน ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อพิชิตนาง จนไม่ยอมให้ใครมาพรากมันไปจากฉัน 40 วิธีที่ดีที่สุดในการรักษาคำพูดคือการไม่พูด 49 รัฐธรรมนูญควรจะสั้นและคลุมเครือ 40 ฝรั่งเศสต้องการฉันมากกว่าที่ฉันต้องการฝรั่งเศส 41 ความคิดเห็นของสาธารณะเป็นเครื่องมือที่พระมหากษัตริย์ควรตรวจสอบอยู่เสมอ คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับสงคราม 42 ฉันสร้างนายพลของฉันจากมันโคลน 43 เมื่อทหารได้รับการบัพติศมาในไฟของสนามรบ พวกเขาทุกคนมีตำแหน่งเดียวกันในสายตาของฉัน 44 อย่าขัดขวางศัตรูของคุณเมื่อเขาทำผิดพลาด 45 ความตายไม่ใช่สิ่งใด แต่การมีชีวิตอยู่อย่างพ่ายแพ้และไร้เกียรติคือการตายทุกๆวัน 46 ชัยชนะตกเป็นของผู้ที่อดทนที่สุด 47 คุณไม่ควรรบกับศัตรูคนใดคนหนึ่งบ่อยเกินไป มิฉะนั้นคุณจะสอนศิลปะการรบทั้งหมดของคุณเขาจนหมด 48 ในโลกนี้มีเพียงสองพลังเท่านั้น คือ ดาบและวิญญาณ ในระยะยาว ดาบจะถูกวิญญาณพิชิตเสมอ 49 กองทัพเดินด้วยท้อง 50 สนามรบคือฉากแห่งความโกลาหลวุ่นวาย ผู้ชนะคือผู้ที่ควบคุมความโกลาหลนั้น ทั้งของตัวเองและศัตรู 51 ทหารมักจะเป็นผู้ชนะการรบ และในผลก็ได้รับเครดิตจากการกระทำนั้น 52 มนุษย์จะต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าสิทธิ์ของตัวเอง คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับศาสนา 53 ศาสนาทุกศาสนาถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ 54 ศาสนาคือสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้คนจนฆ่าคนรวย 55 หากฉันต้องเลือกศาสนาหนึ่ง พระอาทิตย์ซึ่งเป็นผู้ให้ชีวิตแก่จักรวาล ก็คงเป็นพระเจ้าของฉัน ขอบคุณที่ฟังมาถึงจนสุดท้ายนะครับ หวังว่า podcast วันนี้จะช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ และพบกันใหม่ใน podcast ตอนหน้า สวัสดีครับ